She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูเกือบตายทุกคน ไอ้เหี้ยเกือบตายเมื่อกี้นี่ อย่างฮายัดเวน โอเคสวัสดีครับวัยรุ่นหมอกาวทุกท่านนะครับพบกับผมช่องเหลิมงุงี เหมือนกูหลอนนะครับทุกคน โอเค วันนี้นะก็จะมาทำคลิปแกล้งแม่นะครับเอาคืนนะวันนี้ผมจะหลอกทุบโทรทัศน์ใหม่แม่นะครับที่ผมซื้อให้แม่นะ แต่ว่าคลิปนี้ผมอัดแล้วนะครับอัด ไง คลิปซื้อโทรทัศน์ใหม่ผมอัดแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงครับผมจะลงประมาณไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะครับแต่ว่าผมจะมาเอาคลิปนี้ก่อน ผมซื้อโทรทัศน์ใหม่ให้แม่แล้วนะ แล้วผมจะไปแกล้งทุบนะแต่ว่าไม่ได้ทุบจริงๆนะผมจะหลอกว่าทุบนะครับมาดูการปฏิกิริยาของแม่จะเป็นยังไงครับจากที่มีดราม่าค่อนข้างเยอะนะครับคลิปที่แล้วคือ ไอ้เหี้ยแม่งดราม่าอะไรนักหนากันวะเป็นเหี้ยอะไรกันนะไอ้พวกโลกสวยมึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องดู มาดูตีนกูนี่ไอ้สัตว์เจอต่อหน้ามึงพูดกับกูอย่างนี้นะ กูยิงกระบาลให้ เย็ดเข้ ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งโลกสวยชิบหายเหี้ย โอเค ผมจะไปแกล้งแม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเหลิมงุงงี้ด้วยนะครับ มาดูกันว่าปฏิกิริยาของแม่จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเจอความเกรียนของกู มาดูกัน กูจะฟาด ฟาดแรงๆเลยนะ แม่จะรู้สึกยังไงครับท่านผู้ชมโอ้โหเย็ดเข้ แม่งเท่เกิน ดูครับทุกคนผมจะโดดข้ามจักรยานนี้นะทุกคนว่าผมโดดได้ไหม โดดได้กดหนึ่งโดดไม่ได้กดสองนะครับ มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม ทุกคนว่ากดได้ไหมกดไลค์ก่อน มึงกดไลค์ยัง หรือจะให้กูเอา M22 กดหัวมึง โอเค หนึ่ง สอง สาม
ล้มแน่นอน โอ้
เอาใหม่นะ โอเคไปดูกัน let's go โอเคทุกคนคือผมจะหามุมตั้งกล้อง ตรงนี้แล้วนั่นโทรทัศน์โซนผมที่ผมจะไปทุบ โอเค แล้ววันนี้ผม
หยังเฮ็ดหยังมากันนี่ไอ้เหลิมบ้านี่เป็นหลังมานี่มาไอ้เหลิมเป็นบ้าเป็นหยัง มึงเป็นหยังมึงเต้นหยังยังอยู่นี่ อันนี้เป็นบ้าแล้วเหรอ
พูดไทย
เป็นบ้าอะไร ฮะ
มันก็เรื่องของค่อยแม่อย่ามายุ่งไม่
มึงเป็นบ้าอะไรไอ้เหลิม
แล้วจะทำไม
มึงถือค้อนมาทำไมถามมึงหน่อยดิ
อยากทุบหัวคน
ทุบหัวใคร
ทุบหัวตัวเอง
ทุบก็ทุบรอดหัวมึง
ทุบหัวตัวเองเห็นอะไรไหม
อะไร ตั้งกล้องทำไม
ตั้งกล้องอะไรตั้งกล้องให้ดูแบบม่วง
ดูทำไมมะม่วง
อะไร
มึงเคยเห็นบ่
ดูไหม
ฮะ ไอ้เนี่ยมึงเห็นยัง
อะไร
มึงทำอะไรมึงถือค้อนมาทำไม
ไม่ทำแม่อย่าซิกงิกแม่อย่าทำตัวซิกงิกอยากทุบหัวคน
หัวไผ่
หัวตัวเอง
เออ หัวจะคอกันแล้วไป
อยากเอาอันนี้นะงัดคาง งัดขึ้นนะ
งัดเขา
แล้วเลือดพุ่งออก
งัดเขาเล็กออกไหมฮะนะติดแขวเล็กงัดแขวเล็กมึงไหม
งัดใคร
งัดฟันเหล็กมึงอ่ะ ฟันเหล็กอ่ะงัดออกหน่อยเคี่ยงน้ำ มึงจะทำอะไร ฮะเย้ โอ้ยไอ้เหลิมไอ้บ้า อย่าทำมึงจะทำทำไม
ของขำอ่ะ
ฮะ
เสียตังค์อ่ะ
ทีวีน่ะซื้อมาตั้งแพงมึงจะทำอะไร
เสียตังค์
ไอ้บ้า
เสียตังค์
ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ยมึงจะทำมันไม่ดีมึงจะไอ้บ้า เอาค้อนไปไหนนี่เอาค้อนไปเก็บเดี๋ยวนี้
อะไร อย่าบังเหลี่ยมอย่าบังเหลี่ยม
ทำไม ไปเดี๋ยวนี้เอาไปเก็บหยุดไอ้ ไอ้เราไม่ได้ไอ้ลูก
อะไร
มึงจะทำอะไร
ล้อเล่นอ่ะ
ล้อเล่นมึงต้องมาล้อเล่นไปไกลๆมึงฆ่าได้ไหม
ล้อเล่นอ่ะ อะไร
ไปไกลๆกูเลยมึงจะทำอะไรทีวีกูซื้อมาตั้งแพง
อะไร ล้อเล่นอ่ะ
อย่ามาเลย หยุด
คือเดินคือยางสั่น อ๋อ
มาฆ่าเหนือนี้แล้วไอ้แม่ก็ไป อ้าย ตีเลยตีเลย
รอบเลยนะ
มาฆ่าเลยไหมนี่เลยโอ้ย
อ๋อ ตอนหน้ากล้องนะ
นี่ หนีไกลๆ
ตอนหน้ากล้องนะ
มึงจะไปให้ไหนมาทักกู กูซื้อมาตั้งแพงตั้งราคาหมื่นสองหมื่นปฏิท่อมึงมาทบพวกกูอ่ะ
ขำ
มานี่แม่ นี่แม่ แล้วมึงจะบอกไม่จะบอกฟังอีกวะฮะไอ้บ้าไอ้เหลิมไอ้สิงกิ๊กไปไกลๆเลยไป ไป ไอ้หัวกระโปง เป็นบ้า
อะไร อะไร
ไม่ใช่ยังแกไม่ยัง
ยิ่งไกลเฉยๆ อะไร
โอ้กันดิ
ดับกินปาก
อย่ามาสิไป
มันไม่เหมือนอ่ะ
ไม่ ไอ้บ้าดิไอ้ซิกนิกไอ้หัวกระโปงหัวกระโปงแล้วไหม นี่นะ หยุดมึงจะมาอย่างนี้ ฮะ มึงเป็นยังมือนี่ ฮะ มึงเป็นยังมือนี่มึงเป็นบ้ายัง ไปไกลๆตีนกูเลย
เอาอย่าเต้นนะ เอาแย่นี่นะ
ไปไกลๆไปดิ มึงมากวนกูที่ไหนนี่แม่เข้าทางกูดิเป็นบ้าเหรอนะ โอ้ หันพอดี ผมกระโปง ผมมาเป็นหนึ่งกอขี้ข้วย เบิ้งกล่องดูนี่ มาให้ไก่แท้หนาข้างดำอยู่ <laughs> พี่น้อง FC ทั้งหลายแหละหนาแม่ดำดำ <laughs> ผู้ใดไม่ขี้ขาวให้ท่าแน่ซ้ำ
ส่งครีมมาเนี่ยครับ ส่งครีมไม่วันใส่เนี่ยบ่ออกค่าบ่ออกค่ารีวิวดอกเอาแต่ครีมก็พอ
ทำความสะอาด
ยูฮู
มันยังมันอีกแล้ว มันแทงยังอีกอ้าว
มาก่อน
เฮ้ยห้านี่ กล้องมาถือมาดิ มึงอะไรยัง กล้องนั่นเดี๋ยวนี้มึงมาหนีลูก ฮะมึงให้ยังมึงโทรหากูยัง
มันห่างแล้ว
มึงห้าวกูก็เอาไว้เดี๋ยวนี้กูเอาไว้เถอะเบิ้ง มึงไม่มาทุบให้ยัง สิตามมึง โอ้ยโอ้ยมึงเป็นยังไงจังมันเบียดเบียดตัวท้ากูแท้
เกี่ยวอะไรคนทุบที่แหลก
โอ้ย ทุบกูเป็นกูทุบมันเป็นยัง มึงกูต้องมาทุบ กูทุบผู้เดียวได้
โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับแกล้งกันเล่นๆขำๆนะท่านผู้ชมอย่าดราม่าอย่าโลกสวยเลยครับผมว่ามันไร้สาระ คือโทรทัศน์ก็โทรทัศน์กูยูทูบก็ของกูเด็กน้อยเขาดูเป็นนะเขาไม่ทำตามมันหรอกครับคุณเชื่อผมเนี่ย ไอ้เหี้ยขนาดหลานผมถามมันมึงกล้าไหมมันก็ไม่กล้านี่มีใครกล้าทุบโทรทัศน์ตัวเองหรอก ช่องอื่นเขาก็ทำรุนแรงเยอะแยะมึงไม่ไปด่าเขาพอกูทำมึงด่า กูก็งงอยู่ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ เดี๋ยวจะทำให้ไหมเอาหรือเปล่ายัดแค่คำคมบาดใจ โอเคครับใครที่ชอบที่นี่ลืมกดไลค์กด subscribe ครับวันนี้ผมมีเกมมาแนะ นี่แหละ ใครที่ด่ากูนะ ผมพูดเลยนะใครที่ไม่ใช่ FC แล้วด่าผมนะ นี่ถ้าเจอต่อหน้านะ กูจะฟาดอย่างนี้เลยโอเคแล้วเจอกันใหม่ let's go.